สวัสดีครับ ฟุตบอลลีกเอิง ประเทศฝรั่งเศส ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 13 OGC นีซพ่ายโอลิมปิกมาเซ 1-5 อาซีล็องส์ชนะสตราสบูร์อัลซาส 1-0 สตาร์ดแรนส์ชนะ AS โมนาโค 4-1 ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะเลออาฟ 3-0 โอแซเสมอโอลิมปิกลียอง 0-0 FC น็องต์เสมอ FC ลอริยอง 1-1 ตูลูส FC พ่ายอองเช่ SCO 0-1 สต๊าดเบรสต์ชนะ FC เมส 3-2 ลีลล์ OSC ชนะปารีส FC 4-2 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลลีกเอิงประเทศฝรั่งเศส ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 13 จ่าฝูงเป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงมี 30 คะแนน ที่ 2 เป็นโอลิมปิกมาเซมี 28 คะแนน ที่ 3 เป็นอาซีล็องส์มี 28 คะแนน ที่ 4 ลีลล์ OSC มี 23 คะแนน ดาวซัลโวนัดที่ 13 เมสันกรีนวูดโอลิมปิกมาเซ 10 ประตู โจอาคินพานิชเชลี สตราสบูร์อัลซาส 9 ประตู เอสเตบันเลอปอ สตาร์แรนส์ 8 ประตู โซฟิยานดิยอฟ OGC นิส 6 ประตู เวสลีย์ซาอิด อาซีล็องส์ 5 ประตู ฟุตบอลลีกเอิงประเทศฝรั่งเศส นัดที่ 14 คืนวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนตี 2:45 นาที FC เมสพบสตาร์แรนส์คืนวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 5 ทุ่มตรง AS โมนาโคพบปารีสแซงต์แชร์แมง ตี 1 ปารีส FC พบโอแซ ตี 3:05 นาที โอลิมปิกมาเซพบทูลูส FC วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 3 ทุ่ม สตราสบูร์อัลซาสพบสต๊าดเบรสต์ 5 ทุ่ม 15 นาที FC ลอริยองพบ OGC นีซ เลออาฟพบลีลล์ OSC อองเช่ SCO พบอาซีล็องส์ คืนวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนตี 2:45 นาที โอลิมปิกลียองพบ FC น็องต์ ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ